ชาวเน็ตจวกยับหลังโจ นูโว โพสต์ถามวันเฉลิมไม่ผิดแล้วหนีทำไม หลังจากรายงานว่านายวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์อายุ 37 ปี ผู้ลี้ภัยจากทางการเมืองชาวไทยที่พักอาศัยอยู่ในประเทศกัมพูชา ถูกอุ้มหายตัวไปจากหน้าคอนโด กรุงพนมเปญเมื่อเย็นวันที่ 4 เดือน 6 ที่ผ่านมา เมื่อเวลา 15:54 น.ขณะเดินลงมาซื้อลูกชิ้นปิ้งอยู่หน้าคอนโด ซึ่งตอนนี้ไม่สามารถติดต่อได้ และได้เผยคำพูดสุดท้าย โอ๊กหายใจไม่ออกก่อนที่จะถูกตัดสายไปค่ะ ขณะที่ชาวเน็ตผู้คนจำนวนมากได้เรียกร้องด้วยความไม่พอใจ ต่างพากันออกมาแถลงการประณามเหตุดังกล่าว ล่าสุดโจจิรายุทธหรือว่าโจนูโวได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงประเด็นดังกล่าวว่า ถ้าไม่ผิดแล้วจะหนีไปต่างประเทศทำไม ทั้งนี้หนุ่มโจยังได้โพสต์ให้กำลังใจนักร้องสาว อย่างแก้มวิชญานีกับดราม่าบ่นเพื่อน จนชาวเน็ตมีการลากโยงไปถึงประเด็นของวันเฉลิมถูกอุ้ม โดยระบุว่าแก้มเดอะสตาร์คือนักร้องคุณภาพ ทั้งเสียงและทัศนคติครับ ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมาย เสียงแตกออกไปเป็นสองฝั่ง มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งส่วนใหญ่นั้นมองประเด็นว่าข่าวของวันเฉลิมพี่โจทำให้วันเวลาที่กูเคยชอบนูโว กลายเป็นซากขยะเน่าไปเลย วิพากษ์คสช.วิพากษ์การเมือง มันถึงกับต้องอุ้มหายเลยเชียวหรอ จะอวยและเลียเผด็จการยังไงก็ให้เหลือความเป็นมนุษย์กันบ้าง ไม่ว่าจะหนีทำไม หนีใคร แต่คนอุ้มแล้วฆ่าน้องคือใครเนี่ยแหละที่สงสัย โตมายังไงถึงดูไร้กาลเทศะ คนทั่วโลกสนใจที่อุ้มหาย แต่ดูที่คุณใส่ใจ แค่เขาต่างมุมมองทางการเมืองก็ควรตายหรอ บางก็บอกว่าต่อให้ผิดจริงๆแล้วไง พรบคอมใช่ปะที่ผิด แล้วถึงจะต้องอุ้มฆ่ากันเลยหรอ ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า หรือว่าเป็นปีศาจลูซิเฟอร์ โจพวกซาตาน จะจบยังไงก็คงต้องรอฟังก่อนต่อไปค่ะ